นี่จุ่มหนึ่งทุกคน มานับดูจักดอก ดอกน้อยๆ กำลังงาม หนึ่ง สอง สาม ฝาแฝด สี่ ห้า หก นี่ เจ็ด แปด เก้า 10 10 ดอกเลยทุกคนเอ้ย ตรงนี้ แต่ดอกกำลังสดน้ำ นี่ข้างล่างนี่ก็มีอีกดอกหนึ่งนี่ ขามันเนาะ โอ้ย ทุกคนเลย นี่ทุกคน 10 กว่าดอก นี่ก็เห็ดอะไรทุกคน เอ้า มาลุ้นกัน เมโลเน่ เห็ดผึ้งดำ โอเค สวยๆ นะ
ดอกใหญ่พุดเว้ย
ดอกใหญ่ นี่เมโลเน่อีกดอกหนึ่งทุกคน อู้ ดอกนั่นเน่าแล้ว นี่ทุกคนเจอสไตล์พินไปแล้วหนึ่งดอก เจ้าถิ่นเข้าไปแล้วนี่ ลองดูทุกคน สไตล์พินมันกินได้บ่เนี่ย มันแก่ยัง อ้าย งัด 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 หูย โอ้
มันกินได้ไหมพี่มิ้น ว้าว
เอาไอ้นี่ออกนี่
อ้าว วัดครึ่งกรรมการครึ่ง
เออ
อื้อหือ
นี่ทุกคนเห็ดถั่วอะ
ไปทำอะไรกินอ่ะนี่
ก็แกงกินนั่นแหละ เห็ดถั่ว เอาดอก นี่ทุกคนนี่ก็เห็ดถ่านเลือด
พี่ว่าไอ้นั่นมันออก แบบว่า มันเปาะๆ มันเปาะง่ายกว่าเห็ดอันนี้
เห็ดถ่านเลือด อ่ะ เก็บแม่พี่อ้อย หาเอาดอกสวยๆ มันแข็ง มันเปาะ
จะได้สวยไหมนี่
ต้องเอาดอกอ่อน
ๆ จะอ่อนไม่อ่อนแล้ว แก่หมดแล้ว
แก่แล้วนี่ ดอกนี้น่าจะอ่อนอยู่นี่ หาดอกอ่อนๆ วันเนี้ย นั่นนะ
แก่แล้ว
แกง ไปแกงเห็ดรวม นี่ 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 ดินมันพูนๆ ขึ้นมาเนี่ย
ทำไมไม่เป็นสไตล์พีชพูนๆ อย่างนี้
<laughs> นู้น นู่นก็ดอกเบ้อเร่อเลย
เยอะอยู่
ทุกคน เห็ดผึ้งขาแดงดู เต็มป่าเลยทุกคนเอ้ย
ถ่ายเอา
นู่น นู่น
อู้ นั่นเห็ดผึ้งดอกนึงน่ะ มันจะเอาได้ปะ
นู่น
เขากั้นรั้ว
นี่ทุกคน เห็ดผึ้งขาแดง
นี่เอา มาถ่ายเอานั่นบอก เอาไม่ได้หรอกเลย
เมลอนเฮ่ นี่ ข้างในอ่ะ ทุกคน เห็นบ่น่ะ เออ สวยๆ ใช่ไหม
ตึงๆ
เออ อ่ะ เก็บเอาพี่อ้อยอ่ะ โอ้ย นี่จะเหยียบ อ้า เหยียบไปดอกนึงแล้ว
นะ
ตาย อันนี้เห็ดผึ้งขาแดงทุกคน ขามันแดง เมื่อกี้นี่เก็บมาเห็ดผึ้งขาเหลือง
เออ มีขาแดง สวยๆ นี่เห็ดอันนี้ชอบมาก
สมัยก่อนนี่หนูเรียกพี่อ้อยมาเก็บ เออ
ไปตากแดดเลย
เออ มันหอมเหรอ
เก็บแล้วไปตากแดดสมัยก่อน ไม่ว่าด้วยบอก อ้า ไปตากแดด
หมดยัง
นี่สิ โอ้ งาม
นี่ทุกคน สามดอกเห็ดผึ้งขาแดง นู้นทุกคนเห็นบ่นู่น
เพียบ เพียบ เพียบ
เพียบ เพียบ
อันนี้ดอกใหญ่ มีเจ้าของด้วย โอ้โห ขาใหญ่ดีเนาะ
ไหนดูดิ ขาใหญ่ไหม โอ้
สวย
ไหน ขาเบ้อเร่อเลย นี่ป่าหาเห็ดทุกคน หาง่ายบ่ <laughs> นี่
อ๋อ อยู่ข้างในนี่ก็เยอะอยู่
เออ
ไม่ได้
ป่าหาเห็ด โอ้ย เมโลเน่ทุกคน นี่ เมโลเน่
เออ
สวยๆ นะ
ดอกใหญ่พุดเว้ย
ดอกใหญ่ โอ้ย พื้นก็งาม รอยอะไรกิน แต่ว่ามันกินได้อยู่ทุกคน ขามันก็ยังดีๆ อยู่ เห็ดผึ้งขาเหลืองทุกคน ดอกเบ้อเร่อเลยนี่ นี่ทุกคน นี่ทุกคน เมโลเน่ ดอกใหญ่ๆ
โอ้ งามๆ อ้าว
โอ้ ขาเบ้อเร่อเลยพี่อ้อย ไหนขาดูโชว์ดิ นั่น โน่นทุกคน นี่ทุกคน สองดอกอยู่ในรูไม้ นี่ดอกหนึ่ง อ่ะ พี่อ้อยเก็บเลย
ขาอวบๆนั่นคู่แฝด
ไหนดูดูคู่แฝดโอ้ นางคือขางามทีละ
หื
เห็ดพาราโซนทุกคน
ดอกนั้นบานแล้ว
ไม่เอาใช่ไหมดอกนั้น เออ นู่นเห็ดเต็มคุถัง คลิปนี้สาวชัยภูมิฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนังเด้อทุกคน
เห็ดลม
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เต็มถังเลยทุกคนวันนี้เห็ด